สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Class A นะครับ รายการที่มาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนภายในเวลา หนึ่ง นาทีครับ ชั่วโมงนี้นะครับเป็นชั่วโมงคณิตศาสตร์ เราจะมาว่ากันด้วยการหมุนมุมครับ วิธีหมุนเนี่ยก็มี สอง แบบนะครับ คือตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกา ย้อนกันไปย้อนกันมาหาค่าที่ได้หน้าตามันจะเป็นยังไงนะ แค่ฟังแค่นี้เนี่ยก็มึนกันแล้วใช่ไหมล่ะ คุณครูแอนครับช่วยมาทำให้ผมหายมึนหน่อยนะครับ
Class A กับพี่แอนซียูไบนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหมุนมุมกันนะคะ การหมุนมุมมีไว้ทำอะไรเพื่อหาตำแหน่งของมุมว่าอยู่ที่ไหนของลูกวงกลมนี้นะคะะพี่จะให้ลูกวงกลมวงนี้มามีเส้นสองเส้นตัดกัน อันนี้เขาก็คือเส้นจำนวนก็คือ x กับ y นั่นเองอ่ะตำแหน่งแรกเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งของมุมศูนย์องศาหรือสามร้อยหกสิบองศา ตำแหน่งที่สองก็คือเก้าสิบองศา ตำแหน่งที่สามก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ ตำแหน่งที่สี่คือสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ แล้ววนกลับมาก็คือการหมุนมุมนั่นเองอ่ะเรามาลองดูโจทย์กันดีกว่า ถ้าโจทย์ถามว่ามุมสามสิบองศาอยู่ที่ตำแหน่งอะไรอ่ะเราก็ลองมาไล่ดูเลย ก็คือมันก็ควรจะอยู่ที่ระหว่างศูนย์ถึงเก้าสิบองศาถูกไหมคะ เราก็ลากขึ้นไปเลย อันนี้นะคะก็คือตำแหน่งของสามสิบองศา แต่ต้องมีการจำอีกนิดนึงก็คือการหมุนมุมเนี่ยต้องหมุนจากการทวนเข็มนาฬิกานะคะอ่าแต่ว่าถ้าให้โจทย์มาว่าติดลบสามสิบองศาล่ะ ก็คือการหมุนกลับด้านก็คือตามเข็มนาฬิกาสามสิบองศาก็จะตกลงไปข้างล่าง อันนี้คือมุมติดลบนั่นเองค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เองครับสำหรับการหมุนมุมในวงกลมนะฮะโอ้ไม่ยากอย่างที่คิด และก็ยังจำได้ง่าย ๆ อีกด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูแอนที่มีความรู้ปึกๆอย่างนี้มาให้กับพวกเรานะครับ ชั่วโมงนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาตอบโจทย์กันใหม่กับ Class A ครับ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ